ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เวลาเดิม สิบแปดจุดสามศูนย์ น ของทุกวันในเรื่องการเกษตรนะครับ โดยวันนี้ผมจะพามาดูหน้างานจริงที่ผมได้ ขุดบ่อไว้นะครับ แล้วสำหรับเลี้ยงปลาแล้วได้มีเกษตรนะครับ หรือว่าเกษตรอำเภอนะครับ มาแนะนำให้ผมใช้นี่นะครับ คือปุ๋ยขี้วัว เพื่อ ทำให้น้ำเขียวขึ้น ทำให้น้ำเขียวขึ้นเพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างอาหารให้กับปลาของเรานะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่ขี้วัวลงไปนะครับ ในกระสอบนี้นะครับ เราจะนำไปใส่ในน้ำ ขี้วัวนี้นะครับ ก็จะสร้างอาหารให้ปลาโดยการทำให้น้ำเขียวเกิดตะไคร่น้ำนะครับ ปลาก็จะกินอาหารซึ่งเป็นตะไคร่น้ำและเกิดลูกไหลเกิดอาหารสำหรับ ปลาของเราในบ่อนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำอาหารให้ปลากันเลยครับ โดยเราจะใช้นะครับ เป็นขี้วัวตากแห้งนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ เป็นกระสอบป่านแบบนี้นะครับ ต้องใช้กับกระสอบป่านแบบนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่ากระสอบป่านนี้นะครับ จะมีรู เพื่อนๆดูนะครับ กระสอบป่านจะมีรูนะครับ การที่กระสอบป่านมีรู เมื่อขี้วัวลงไปในน้ำแล้วนะครับ ขี้วัวก็จะละลายออกมาทางรูนี้ได้นะครับนะเมื่อโดนน้ำแล้ว แล้วปลาก็จะมาหากินอาหารใกล้ๆกับกระสอบป่านนี้นะครับ แล้วก็จะเกิดลูกไหลเกิดตะไคร่น้ำสร้างอาหารให้ปลาในบ่อของเราได้นะครับ บ่อนี้นะครับที่ผมได้ทำการขุดไว้นะครับ ประมาณหนึ่งไร่นะครับ เพื่อใช้ในการเกษตรของสวนนะครับ ที่บ้านของผมเองนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆถามมาหลายคนนะครับ ว่าทำเกษตรจริงจริงหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยครับ นี่คือบ่อปลาที่ผมได้ทำการขุดไว้นะครับ และทางวิไทย p.channel ได้ทำสวนเกษตรไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีครับ เดี๋ยวเรามาทำการทำให้ปุ๋ยขี้วัวนะครับ กลายเป็นอาหารปลากันเลยครับนะ เราจะใช้ขี้วัวตากแห้ง หรือขี้ควายตากแห้ง หรือจะเป็นขี้แพะตากแห้งก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะใช้ขี้วัวประมาณนะครับ สี่สิบ กิโลกรัม และ ใส่กระสอบป่านแบบนี้นะครับ เมื่อเราใส่ ขี้วัวลงไปในกระสอบป่านนี้แล้วนะครับ เราจะทำการมัดปากนะครับ มัดให้แน่นเลยนะครับ เอาไปผูกไว้ในน้ำนะครับ ดูนะครับเราต้องอไว้หางเชือกแบบนี้นะครับเนี่ยไว้หางเชือกแบบนี้ แต่ว่าผมกลัวจะขาดนะครับผมเลยนำสายไฟนะครับมารัดอีกทีหนึ่ง เพราะว่าอยู่ไปอยู่ไปนานๆนะครับเชือกอาจจะขาดได้นะครับอาจจะเปื่อยได้ผมเลยใช้สายไฟนะครับมารัดเพื่อลึงกระสอบไว้อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะต้องนำไม้นะครับไม้ไผ่เสี้ยมแหลมๆแบบนี้นะครับมาตอกไว้ที่ ชายตลิ่งขอบบ่อของเราแบบนี้นะครับ ตามมุมต่างๆนะครับเพื่อนๆเอ่อเอาไปใช้ได้นะครับนะเอาไปตอกไว้ตามมุมต่างๆของบ่อเราได้นะครับ ชายน้ำแบบนี้นะครับของบ่อ เราตอกหลักเพื่อยึดกระสอบไว้นะครับเดี๋ยวเราจะผูกเชือกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะนำกระสอบลงไปในน้ำนะครับ เรามัดไว้แบบนี้นะครับเนี่ยยึด เชือกไว้กับหลักแบบนี้แล้วก็ผูกกับกระสอบไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ ขี้วัวที่อยู่ในกระสอบป่านตรงนี้นะครับก็จะจมลงไปในน้ำนะครับและสร้างอาหาร ให้กับปลานะครับจำพวกลูกไล แล้วก็เป็นตะไคร่น้ำแล้วก็เป็นพวกสาหร่ายนะครับ เราผูกเชือกไว้แบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้กระสอบออกไปไกลนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเมื่อระยะเวลาการใช้นะครับประมาณหกเดือนนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนขี้วัวทีหนึ่งนะครับ สำหรับบ่อที่มีขนาดใหญ่จำนวนหนึ่งไร่ของผมนี่นะครับ ผมจะใช้กระสอบที่ใส่ขี้วัวนะครับจำนวนสองใบนะครับ แต่ถ้าบ้านของเพื่อนๆนะครับมีบ่อขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะครับถ้าเป็นขนาดเล็กก็ใช้ขี้วัวหนึ่งกระสอบนะครับ แต่ถ้าเป็นบ่อขนาดใหญ่กว่านี้นะครับกว่าหนึ่งไร่ ก็สมควรจะต้องเพิ่มกระสอบที่ใส่ปุ๋ยขี้วัวไว้นะครับ ในบ่อนี้นะครับผมได้ทำการปล่อยปลายี่สกไว้นะครับ จำนวน หนึ่งพัน ตัวนะครับ ในเนื้อที่บ่อหนึ่งไร่นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อพันธุ์ปลานะครับเป็นพันธุ์ปลานิลนะครับมาปล่อยอีก หนึ่งพัน ตัวผมเลยจึงสร้างอาหารเพื่อรอลูกปลานะครับ โดยการใช้ปุ๋ยขี้วัวหรือว่าขี้วัวนี่นะครับมาใส่เพื่อสร้างอาหารให้ปลานะครับ แล้วก็นะครับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยในคลิปการทำอาหารให้ปลาในบ่อนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม